นะล้างน้ำไปแล้ว 4 ครั้ง นี่ฮะ ล้างไปแล้ว4 ครั้งเดี๋ยวผมจะเทส ค่า pH ให้ดูนะครับ คุณต้องขยันนะครับ ถ้าคุณไปใส่ อะไรลงไปเนี่ย เดี๋ยวก็จะเสียใจเทสให้มันเป็นกลางอย่างเงี้ย นะฮะ ให้มันได้ค่าที่7นะฮะ ค่าที่7อย่างนี้นะครับ อันนี้ก็พอแล้วต่อไปผมจะรินน้ำออก แล้วผมจะใส่กรดไนตริก เพื่อละลายเอาทองแดงเป้าหมายตัวนี้ก็คือว่า จะเช็คดูว่าทองคำมันมีไหม โลหะที่ต่ำกว่าทองคำก็จะฝากไว้ที่น้ำไนตริก นะครับ ตอนนี้สังกะสีเหล็กอลูมิเนียมออกไปแล้ว นะครับ ต่อไปผมจะเอากรดไนตริกลง ถ้าน้องๆอยากดูกระบวนการต่อไป หรือว่า ยังไม่เข้าใจ ส่งเสียงมานะครับบอกว่าอยากดูต่อผมก็จะทำให้ดูต่อแต่ว่าถ้ามาถึงตอนนี้เข้าใจแล้ว ก็ไม่ต้องต่อก็ได้เพราะว่ามันยาวมากนะฮะ คือ ถ้าเอากรดไนตริกมากัดมัน มันก็ต้องไปเข้ากระบวนการไปตามโลหะอยู่ที่ในน้ำในของน้ำไนตริกมันก็จะมีพวกทองแดง เงินพาลาเดียม ที่อยู่ที่นั่นนะฮะ ส่วนถ้ามีแพลตินัมก็ยังค้างอยู่ที่นี่ค้างอยู่กับทองคำอยู่ที่นี่นะฮะ เข้าใจไหมครับถ้าไม่เข้าใจ ก็ทักมาเรียกมาผมจะทำต่อให้ดูแต่ผมอยากจะอยู่ไว้แค่นี้แล้ว เพราะมันเหนื่อยมากเหนื่อยกับการตั้งกล้อง นะครับ อ่ะผมจะล้างด้วยไนตริกแต่ไม่ให้ดูหรอก ใครก็ทำได้แค่จากนี้ไปนะน้องๆหลายๆคนก็ทำได้ สมาชิกถ้ายังไม่เข้าใจให้ทักมานะครับ เวลาจาก8 โมงเช้าถึง2 ทุ่ม ผมจะคอยตอบคอยแก้ปัญหาให้น้องๆนะครับให้เอาไปประกอบอาชีพให้ได้ เป็นอาชีพเสริม งานที่เขาไม่ทำ เราก็ทำได้ว่างๆก็แวะมาทำว่างๆก็แวะมาทำ ครับโอเคครับขอบคุณมากนะครับ